ต่อไปนะคะเราก็จะไปเล่นสิ่งที่พี่ๆ 4MIX เล่นกันใน MV Roller Coaster นั่นเองนะคะ มันจะขนาดไหนกันเชียว หนูกำลังจะถอดแมสแต่ว่าเข้าไปเร็ว ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่สยาม Amazing Park
สยาม Amazing Park ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะยีนก็พาเพื่อนๆมาด้วยทั้งหมด 3 คนด้วยกันให้แนะนำตัวกันทีละคนดีกว่า
สวัสดีค่ะวีวีมนัสวีนะคะ ศิลปินจาก KS Music ค่ะ
พลอยค่ะ Case Music ค่ะ
อุมี่ค่ะจาก KS Music ค่ะ ค่ะยีนค่ะ KS Music นะคะ วันนี้เราจะมาพาทัวร์สยาม Amazing Park กันว่าเครื่องเล่นไหนเนี่ยที่มันแบบหวาดเสียวหรือว่าน่ากลัวเนี่ยพวกเราจะแบบไปเล่นให้หมดเลย ให้มันรู้ด้วยนะว่าแบบพวกเราผู้หญิงนะก็แบบเล่นได้เหมือนกันนะ ไปกันเลย คือวันนี้คนค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าแบบพวกเราก็เลยเดินกันแบบชิลๆเราอยากเล่นเครื่องเล่นไหนเราก็สามารถเข้าได้เลยเนาะ
ใช่ เหมือนเปิดมาเพื่อพวกเรานะ
ใช่เราก็แบบรวยๆเช่าที่นี่วันนี้วันเดียวแบบให้เปิดให้เราเล่นคนเดียวจริงๆแล้วไม่มีคน
เออ เปล่า มาถูกวัน
ไปเราจะเล่นอะไรกันก่อนดี
ไปเล่นไวกิ้งกันตรงนี้
ไปดิไปดิ
ตัวนี้นะคะ
มันเป็นแบบนี้ทุกคนฮะมันเป็นแบบนี้นะคะทุกคนว้าว feel แบบไวกิ้งแหละเนาะ ไป พี่ไม่เสียวเลยเหรอ มันเสียวท้องอะไม่เท่าไหร่ จริงก็ยังไม่เท่าไหร่ป่ะอุ้ยแต่เริ่มขึ้นแล้วนะ เสียวท้องมาก พอแล้ว เขาจะลงมันเสียวอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สนุกออกหนูชอบนะ
ไอ้ไม่เอาแล้ว
หนูชอบนะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ
คืออันเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกของเรานะ เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่แบบ ไม่ชินสักทีอ่ะ
ใช่ทุกครั้งก็เสียวทุกครั้งเนาะ พี่กรี๊ดเสียงดังมากเลยอะแบบพี่พอแล้ว
หนูหลับตาตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คอนโดนั่นเองนะคะ นี่ดู นี่นะคะ ซึ่งสมาชิกที่จะร่วมเล่นกับเราในครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมด 1 2 2 คนนะคะ เพราะว่าอีก 2 คนตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ จากไวกิ้ง
รอทีหลังค่ะ
เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ว้าวทุกคนตอนนี้เราอยู่ถึงจุดสูงสุดของไอ้เครื่องนี้แล้วนะคะ ทุกคนดูวิวดูวิวให้ดูวิว นี่เป็นไง ดูวิวโอ้โห สุดยอดเลิศอ่ะ
สิ่งเดียวที่ได้จากเครื่องเล่น
เวียนหัว
อันนี้คือจะอ้วก
เวียนหัวใช่ สำหรับเครื่องเล่นต่อไปนะคะ เรามาตามรอยพี่พี่4MIX กันดีกว่าแบบใน MV ก็จะเห็นนะว่าแบบมีม้ามงม้าหมุนเนาะ
ต้องเข้าร่วมการผจญภัยพร้อมผู้ปกครอง
ไปค่ะ
ขอความร่วมมือไม่นำอาหาร เครื่องดื่ม สัมภาระ และสิ่งของขึ้นมาบนเครื่องเล่น
ไป
และไม่เปลี่ยนที่นั่งหรือวิ่งเข้าออกจากเครื่องเล่น
ไป ไอแดงลูกพ่อสู้เขา ร้อนอ่ะ ตอนนี้ไม่มีคน รอบละกี่นาทีอะ ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่แมสก่อนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเล่นสิ่งที่พี่พี่4MIX เล่นกันใน MV Roller Coaster นั่นเองนะคะ จะมาดูกันว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว จะพาเดินขึ้นขึ้นลงลงเลยอะ
ใช่ ขยับแบบไม่ต้องมีทรง
ขยับแบบไม่ต้องมีทรง แล้วทำไม4MIX ไม่ตั้งชื่อแบบว่า The Giant น่ะมันจะได้เล่นอันนั้นไงแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง
ล็อกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันจะต้องหน้าแบบหน้าแย่มากๆแน่ๆเลย ถ้ากล้องหล่นคือหนูต้องเสียค่าเสียหายเท่าไหร่เนี่ย ตื่นเต้นอะกลัว ฉันกลัว ข้างหน้ามันน่ากลัวมาก มันจะขนาดไหนกันเชียว
Spinning round round like a roller coaster. Like a roller coaster.
ว้าย ว้าย หนูกำลังจะถอดแมสแต่ว่าเข้าไปเร็วว้าย แป๊บนึงนะ
สุดแรงเกิดมาก เมื่อกี้เราหลับตาเว้ยได้ผลแต่ว่ามันเหมือนจะตายอ่ะแบบความรู้สึกอ่ะ
มันมีแว็บหนึ่งจริงๆนะที่แบบว่า
คิดว่ากำลังจะตายแล้วอะกำลังจะไม่อยู่ที่นี่แล้วอะ
คิดว่าแบบ
ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในชีวิต
ตอนนี้นะคะ
พวกเราอยู่กันที่ Big Double Shock นะคะ
ใช่หรือว่าบ้านผีสิงนั่นเอง
ใช่
ว้าว
เรายังไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยเขามีตำนานอะไรหรือเปล่าหรือว่าน่ากลัวอะไรมากแค่ไหน
ใช่เราจะเข้าไปดูพร้อมๆกัน
ว่ามันจะมี
แต่ทีนี้เรามีกติกายังไงคะคุณพลอยพูดคุณพลอยพูด
การเข้าบ้านผีสิงของเราครั้งนี้คอนเทนต์ก็คือห้ามกลัวผี
ห้ามกรี๊ดห้ามกรี๊ด
ห้ามกรี๊ดถ้าใครกรี๊ดเราจะให้เล่นบูมเมอแรงอีกหนึ่งรอบ
พี่ทีมงานด้วยนะถ้าพี่ทุกคนกรี๊ดก็ต้องไปเล่นนะโอเคนะโอเคนะโอเคไปเข้าไปกันค่ะ
พี่ต้องพี่มาด้วย
อุ้ยพี่เห็นไฟตรงนั้นปะ
เห็นแป๊บหนึ่ง
มีอะไรอ่ะ
ยีนเดินข้างๆพี่หน่อย เดี๋ยว
คนแรกเลยค่ะ
โอ๊ย
หนูว่ามันต้องเด้งอะไรเด้งออกมาแน่ๆเลยสักอย่างว้าย
โอ้โห
ที่สุดยังอ่ะเนี่ย พี่จับเลยจับเลย จับเลยแป๊บนึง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 ว้าย
ว้าย
พี่ข้างล่าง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  โอ้ยเมื่อไหร่จะหมดอ่ะอุ้ย
มันจะต้องจับขาเราแน่เลย
เอ้ยทำไงเราวิ่งมะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราออกทางหนีไฟเลยได้ไหมคะ ไม่ต่อแล้ว
ยังไงต่ออ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันยาวจังอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ ออกมาจากบ้านผีสิงกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ สรุปนะคะเราได้คนแพ้แล้วนะคะนั่นก็คือ
ไม่ใช่ทุกคนพอได้ยินทุกคนกรี๊ดหมดเลย
ไม่กรีดไม่กรีดไม่มีใครกรีด
ไม่ได้อยากสัมภาษณ์น้องอะ
กรี๊ดทุกคนกรี๊ดหมดเลย
คนกินเยอะเยอะสุดคือยีน
ไม่เกี่ยวกับเยอะดิแต่กับ
เยอะสุดค่ะเยอะสุดเยอะสุด
ไม่กับ ไม่ใช่กติกาเราบอกว่าใครกรี๊ดจะโดนแค่นั้น
เยอะสุด ใช่ก็กรีดกันหมดเลย
ใช่แล้วก็กรี๊ดก็ขึ้นกันหมดเลยอีกรอบหนึ่งจบ
ไม่ฉันไม่กรีด
ไม่ใช่พี่ว่าทุกคนขึ้นอีกรอบหนึ่งยกเว้นน้องอุ้มนะคะเพราะว่าน้องอุ้มนี่ยกไว้เพราะว่าน้องอุ้มกลัวความสูงนะคะ
เจอปะ
ไปพี่พลอยกับวีวีอีกรอบหนึ่ง
โด
อะไรอะเราไม่ได้
ชิลมากโอ้
เป็นไงล่ะจะพาเธอขึ้นขึ้นลงลง
ขยับแบบ
ไม่ต้องมีทรงอะไรจะ
ไม่ต้องมีทรงอะไรชู ฟิว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
วันนี้เรามาเที่ยวสนุกกันเนาะบอกหน่อยบอกความป่ระทับใจต่อเครื่องเล่นหน่อยว่าแบบชอบอันไหนกันบ้างอะน้องอุ้มก่อนอะ
ใช
ของอุ้มมีชอบอยู่สองอย่างมีล่องแก่งแล้วก็ที่หมุนหมุนอ่ะเป็นเหมือนทอร์นาโด
อ่า
ว่าชอบอันนั้นมากได้เกาะพี่พลอย
เราชอบทุกอันเลยแต่ว่าความประทับใจวันนี้ของเราก็คือความกล้าที่จะทำเพราะว่าเราแบบกลัวมากก็เลยรู้สึกประทับใจที่แบบวันนี้ได้มาลองเดี๋ยวครั้งต่อไปก็คงกลับมาตอนแรกบอกว่าจะไม่กลับมาแต่ตอนนี้ก็กลับมาเพราะว่ามันแบบเป็นแบบประสบการณ์เนาะสนุกสนุกในชีวิต
อ่า
ชอบทุกอันเลยเพราะว่าได้เล่นกับทุกคน
ซิลิปู
ใช่
อ๋อเหรอตัวหนูเนาะ หนูเหรอหนูชอบทุกอันเลย คือหนูอะเป็นคนอยากมาอยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบเป็นคนชวนเพื่อนๆมาด้วยก็รู้สึกแบบว่าอยากให้เพื่อน enjoy เพื่อน enjoy แล้วก็แบบมีความสุขเพื่อนสนุกแล้วก็สนุกด้วยนะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากให้พวกเราเนี่ยไปทำอะไรที่ไหนยังไงอีกก็ลองแบบคอมเมนต์มา challenge มาได้นะคะ ถ้ามีเวลาว่างพวกเราก็จะไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ตามด้านล่างนี้เลย เย้วันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ